อ่าแล้วก็เขามองหอนแล้วนะครับ ลูกหมูนะครับอายุสองเดือนนะครับอู้ตัวใหญ่หลายเติบตอนนั้นมาทายตอนตอนลงใหม่ๆนี่ตัวน้อยๆนึง ซ้ำบีแข้งผมนี่ละเบิ้งบีแข้งผมใส่กับหมูสอนนี่ทุกวันนี่นะครับบีแข้งผมนึง โอ้เนี่ยมา เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยครับ เขาก็จะมักเนี่ยครับเวลาเวลาเขาเขามาหาเขาเนี่ยเขาจะมาหยอกมาหลอกกับเขาแต่ว่าจะเฝ้าใจให้ได้ครับเพราะว่าเขาเป็นสัตว์ที่น่ารักแต่ว่าเขากะ พยายามนะครับทักเขาออกไปนะครับเพราะสัตว์เขากัดเขาเจ็บครับ นี่ครับสังเกตบีแข้งผมกับหมูนะครับ ตอนนั้นนะลงเมื่อสองท่านว่านะครับอันนี้ก็ได้สองเดือนกว่าแล้วนะครับว่าเขาแหนนะครับ หมูอายุสองเดือนนะครับตอนนี้ครับ สองธันวาสองมกราสองกุมภา วันนี้วันที่หกสองเดือนสี่มือครับพี่น้องนะครับจากตัวใหญ่ประมาณนี้นะครับ นะครับก็คือ หมูนะไหมบ้างครับเขาจะไม่หยอกมาหล่อเขาแบบนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับ เบิ้งของก็ต่อไปครับ ที่เขาใหญ่เร็วแบบเนี้ยเขากินอาหารตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเนี่ยทางอาหารเนี่ยเขาติเท่เขาตลอดเนี่ย อันนี้กับมีแต่ละเบอร์แต่ละเบอร์ไปเรื่อยๆนะครับสาธุสาธุ ใครกด subscribe ใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ร่ำรวยเงินทองให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย
ตอนนี้หัวอาหารที่ใช้สำหรับหมูเล็กอายุอ่า สองเดือนนะครับน้ำหนัก หกสิบถึงเก้าสิบ กิโลเป็นเบอร์สามศูนย์สามครับพี่น้องนะครับที่บริษัทเอามาส่งให้นะครับตรงนี้เขาบริษัทซื้อเนาะครับบริษัทเอาให้เนาะเป็นความเป็นหัวอาหารของบริษัทนะครับยาที่ฉีดนะครับก็เป็นของบริษัทนะครับ เท่ากับมีหน้าที่เลี้ยงให้เขานะครับสามศูนย์หนึ่งเนี่ยเป็นตัวหมูเล็กนะครับหมูอายุหนึ่งเดือนนะครับหมูหยานมนะครับถึงยี่สิบห้ากิโลนะครับสามศูนย์หนึ่งอันนี้มันเหลือนะครับ เหลือก็เก็บไว้นี่นะครับเขาเจ้าจะมาคิดคืนที่หลังนะครับ ภาษากาทดนะครับเป็นไฟต่อไปเขาก็เก็บไว้นี่นะครับถ้าเกิดเขาใส่บเบิดเนาะสามศูนย์หนึ่งคือหมูเล็กสามศูนย์สามก็คือหมูอ่า สองเดือนกว่านะครับกะจะเป็นเบอร์นี้นะครับ อ่ามันก็จะมีหอดสามศูนย์สี่ครับเป็นหมูใหญ่นะครับก็จะมีอีกเบอร์หนึ่งมากอีกล็อตหนึ่งมากนะครับ มาเบิ่งขอบต่อไปนะครับ ตอนนี้จะเป็นตัวตัวตัวแม่เนาะทั้งคอทั้งหน้าเลยเป็นตัวเมียนะครับ ตัวเมียกับตัวใหญ่ซ้ำนี่คิดว่าตัวเธอขนาดจะใหญ่กว่านี้อยู่เนาะ นะครับ นะครับอายุสองเดือนนะครับหมูหน่อยนะครับ มาเบิ่งขอบต่อไปกันครับ ตานี่ข้อก็จะเป็นเริ่มเป็นตัวตัวเพิร์กแล้วนะครับ เห็นไหมเป็นตัวเพิร์กก็ตัวเมียอยู่ ของตีซี่ยังตัวเมียอยู่นะครับ ถ้าจะแบ่งเพศเขาครับเพราะว่าจะดึงฮอร์โมนเพศเมียนะครับเอาล่มนะครับดึงลงไปเพื่อให้ให้ตัวตัวผู้นะครับได้อ่า สูดฮอร์โมนของเพศเมียนะครับเพื่อจะเร่งการเจริญเติบโตของเขานะครับมาเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าข้อที่หกแต่ยังเป็นเพศเมียอยู่นะครับ นี่เบื่อพอเรื่องหนักเลย ข้อที่เจ็ดอันนี้ น่าจะเพศเมียอยู่ เพศเมียอยู่ สาธุสาธุ ใครกด subscribe ใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ร่ำรวยเงินทองให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย